สวัสดีค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาป่าอีกแล้วนะคะกะอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวอีสานและก็แถบที่ว่าอยู่เทิงภูเด้อจ้าพี่น้อง การทำมาหากินแบบนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็ป่าแถวนี้ก็จะเป็นป่าชุมชนนะคะ ผู้ใดก็สามารถมาทำมาหากินได้เฮาบ่ได้ทำลายป่าเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจะมีการปลูกป่าทดแทนทุกๆ ปีค่ะสำหรับท่านที่ยังบ่เข้าใจเพิ่นคอมเมนต์มากะขอขอบคุณคือกันนะคะ ที่ว่าเพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นอาจจะบ่รู้ว่าเขตนี้เราสามารถทำมาหากินได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้บ่เป็นหยังดอกเฮาเข้าป่านำกันค่ะ พี่น้องไปเก็บหน่อไม้นำกันจ้า
ไปค่ะ
หน่อเดียวใบเดียว
หน่องาม
โอ้มันหลายเด้อ โอ้ เอามาพี่
หน่อบักใหญ่
ไม่ด่างพี่น้อง
โอ้งาม หน่อนี่อยู่คู่กันเลยจ้ะ เนี่ยเอามีดจิ้มกัน ย่านหมองอ่อนมันหักสันดิ นี่มันก็ได้หน่องามๆ สำหรับแพรวเนาะมักกินนี่ หน่อแบบนี้นี่ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นจะเอาไปขายจ้าพี่น้อง หน่อซ้ำนี่ขายได้ราคาดี ถ้าคนที่มักกินเนาะ เว้าถึง เพิ่นก็สิเอาหน่อในดินจ้า เดี๋ยวแพรจะให้เบิ่งว่าหน่อประมาณใดมันแซ่บ พี่น้องอาจสิลายตาเนี่ยเพราะว่ามันตั้งกล้องบ่ได้หม้องนี้มันเป็น ที่เนินจ้ะ เนี่ย แบบนี้จะแซ่บเด้อจ้านี่ เห็นบ่มันจะขาวอ่อนมากเลยจ้ะ นี่แหละวิธีเลือกอันหน่อไม้เนาะ แข็งอยู่ตัวนี้ นี่จ้าหน่อแบบนี้แซ่บๆนะพี่น้อง หน่ออยู่เลิกคัก นี่จ้ะ มดอันนี้กัดเจ็บ โอ้ยหน่อบักไง นี่จ้ะ มันคือเอายาก <laughs> ทั้งมดทั้งยานมดกัด อุ้ย พี่น้องพูดนะ พูดนะ นี่พี่น้อง เลือกหน่อแบบนี้แล้วจ้ะ แซ่บ โอ้เบิ่งหน่อนี่ อ่อนแซ่บ มาหักหน่อไม้นำกันพี่น้องมื้อนี้แยกทางกันกับพี่หมกเด้จ้ะไปไสบุเล่าหั่น ลองเบิ่งกอนี่จ้ะ เต็มกอเลยจ้ะ มาเริ่มเก็บกันเลยจ้ะ หน่ออ่อนๆจ้ะเลือกแบบนี้เลยจ้ะแซ่บแน่นอน หันมาทางนี้จ้ะ หันมาทางนี้จ้ะพี่น้อง ก็ขอทำความเข้าใจกับบางท่านที่เพิ่นบ่เข้าใจวิถีชีวิตคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่า ทำลายธรรมชาติ แต่ว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารของเฮาแล้วจ้ะอันนี้มันเป็นวิถีชีวิตคนอีสานเด้อจ้ะ มื้อนี้หน่อไม้มีแต่หน่องามๆจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ออกมาจากป่าแล้วเรียบร้อย
จ้ะ มื้อนี้หน่อไม้มีแต่หน่องามๆจ้ะนี่
หน่องามครับหน่องาม
หน่อพอดีเลยนี่จ้าหน่อแซ่บๆนี่หน่อแบบนี้จ้ากินแซ่บเด้อพี่น้องนี่ วิธีเลือกหน่อไม้จ้านี่ เลือกหน่อแบบจั่งซี้แหละ กินพอดีแซ่บจ้ะ แกงกะแซ่บ ต้มกะจืดไวจ้ะ ถ้าเฮาเอาอันที่มันอยู่สูงๆน่ะมันจะอยากขมแน่ แล้วกะมันต้มนานจืดจ้ะพี่น้อง
นั่น
อะ มื้อนี้เฮากะได้กะต่าหนึ่ง พอได้ไปต้มกินจ้ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะคะ FC ที่ว่าติดตามเฮา แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เฮาเสมอมาเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะคะ ก็ติเพื่อก่อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปจ้า สำหรับมื้อนี้เฮาสามคนเนาะ มาแม่ <laughs> ลา FC ก่อน เฮาสามคนก็ลาพี่น้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ
ยังก็มีแต่กะต่าเปล่าไปเลย